สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาอีกแล้วครับเวอร์วังอลังการเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำกุ้งอบเนยนะครับกุ้งอบเนยนี้เราจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเด็ดแค่ไหนอย่าตามมาดูเลยครับเพื่อนๆเราจะมาลองทำกันเลยนะครับนี่ สูตรเชฟแต่งนะครับเราจะเอาเนยเนี่ยเนยหรือมาการีนก็ได้นะครับนี่นะครับเนยหรือมาการีนนี่นะครับแล้วเราจะไปเข้าไมโครเวฟหรือใครจะตั้งเตานิดหนึ่งก็ได้ครับให้มันละลายนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ให้มันละลายนิดหนึ่งแล้วเราจะเอากุ้งลงไปฉ่านิดหนึ่งเดี๋ยวจะอบนะครับเราจะเอากระมังอบเอากระมังครอบนะครับเพื่อนๆนี่เปิดไฟนะครับเปิดไฟเสร็จแล้วเราเอามาการีนลงไปใส่ไปนิดหนึ่งก่อนนะครับใส่ไปหน่อยก่อน อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเพื่อนๆใส่ไปเลย ใส่มาการีนลงไปแล้วเราก็เอากุ้งเนี่ยตามลงไปก่อนนะครับเปิดไฟเลยครับเอากุ้งตามลงไป กุ้งตามลงไปแป๊บนึงนะครับแล้วเราก็เปิด ไฟทิ้งไว้ครับเดี๋ยวเราจะโรยเกลือลงไปนิดนึงเพื่อให้มันมีรสชาตินะครับเราจะโรยเกลือนิดนึงนะครับ โรยเกลือไปนิดนึงนะครับนิดเดียวเพื่อให้กุ้งมันมีรสชาตินิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะมาการีนเนี่ยมันก็เค็มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเบาไฟนิดนึงครับพอเบาไฟเสร็จเราก็จะกลับ ค่อยๆกลับกุ้งครับ แล้วเราก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยเอาเนยส่วนที่เหลือเนี่ยใส่ลงไปหมดเลย เนี่ยพอกุ้งมันเริ่มจะฉ่าแล้วครับแล้วก็เนยส่วนที่เหลือที่ใส่ไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เราก็เปิดเอาไว้ เห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมไปครับ เปิดไฟคราวนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเนี่ยปิดไว้ประมาณ1 นาทีนะครับเพื่อนๆ ปิด นี่เอากระมังเนี่ยครอบเอาไว้ครับเพื่อนๆครอบไว้เสร็จในระหว่างนั้นนะครับในระหว่างที่เรารอนะครับเราเปิดไฟกลางไว้นะครับเพื่อนๆ เปิดไฟกลางเสร็จแล้วเราก็มาเทน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้นี่มาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเราต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะนี่ใครอยากได้สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกันกุ้งอบเนยนะเดี๋ยวเพื่อนๆกดเข้าไปดูในช่อง YouTube ด้วยเลยเขียนว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับแซ่บเวอร์วังอลังการเรามาเทให้ดูเลยนะนี่ดูความดูสีใสของกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆนี่จิ้มกับกุ้งอบเนยนะสุดยอดนะครับนี่เห็นไหมครับสุดจัดประหลัดบอกเลยนี่โรยผักชีนิดนึงนะโรยผักชีหน่อยนี่จบเลยเดี๋ยวเราจะใส่จานจัดจานกันนะครับเพื่อนๆนี่เรามาดูกันเลยนะเนี่ย ปิดไว้แป๊บเดียวกุ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับเพื่อนๆนี่เราก็คอยกลับมานิดนึง กลับกุ้งนิดนึง นี่มันจะหอมเนยครับเพื่อนๆเนี่ยเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะสุดยอดเลยเนี่ยทำให้เด็กกินได้ครับเด็กน่าจะชอบครับเพื่อนๆเด็กๆเด็กนี่คือหมายถึงอายุ18ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆเด็กๆเด็กอายุ18นี่น่าจะชอบครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆโอเคเราคนเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ กุ้งไว้เปิดไฟนิดนึง เปิดไฟหน่อยหนึ่งให้เปิดไฟกลางๆถึงค่อนข้างแรงนะครับให้มันแบบว่ากุ้งมันสุกไปแล้วก็มันซึมน้ำเนยเข้าไปครับเพื่อมันจะหอม โอเค ครับกลับไปเรื่อยๆเราต้องคอยกลับคอยเปิดมันนะครับมันจะได้แบบว่าไม่ไหม้นะครับเพื่อนๆปิดฝาไปแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะเอาจานมารอเลยใกล้สุกแล้วเพื่อนๆสำหรับกุ้งอบเนยนะนี่ใกล้สุกแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเด็ดสุดยอดขอบอกว่าวังอลังการหอมมากๆครับเพื่อนๆไปดูออเดอร์ก่อนนะมีอะไรมานะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆแล้วนี่เรามาดูกุ้งกันมาออเดอร์ก็ต้องทำคลิปก็ต้องทำโชว์เพื่อนๆนะครับเห็นไหม แงะมาก่อนแงะ น่าจะเกือบได้แล้ว เริ่มหอมนะครับเพื่อนๆหอมมากๆตอนนี้ สีสันสวยมากก็เอากุ้งที่มันมีมันเนี่ยครับเพื่อนดูนี่มันจะค่อยๆฉ่ำมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฉ่ำเวอร์เนี่ยเราก็รอให้มันแห้งกว่านิดนึงนะครับมันจะฉ่ำกว่านี้ เปิดไฟแรงนะครับเปิดไฟแรงนะครับเพื่อนๆเปิดไฟแรงเลยฉ่ำเวอร์วังอลังการ by เชฟแต่งนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับกุ้งอบเนย by เชฟแต่งง่ายๆนะครับได้ใจความอร่อยมากไปทำกินกันดูนะครับเพื่อนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอดสุดจัดประหลัดบอกเลย เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเนี่ยดูว่ากุ้งเนี่ยตอนนี้น่าจะใช้ได้แล้ว โอ้นี่มันกุ้งมันเยอะกว่าเห็นไหมเพื่อนๆเราไม่ต้องทำอะไรเห็นไหมมันออกมาเลยรอให้มันแห้งนิดนึง โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มจะได้แล้ว มันเงาเงาเข้ามา ไว้แป๊บนึง ครับเรารอดู ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วเพื่อนๆใจเย็นนะใจเย็นของอร่อยต้องใจเย็นครับ นี่ โอ้โห สุดยอด เนี่ยล่ะสีสันสวยงามนี่ได้แล้วเรียบร้อย นี่เทตักใส่จานเลยครับตักใส่จานให้เรียบร้อย นี่เทใส่จานครับสำหรับนี่ดูสีสันนี่กุ้งอบเนยนะ by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาหอมอร่อยเวอร์วังอลังการไปถึงดาวอังคารเลยครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะนี่ โอ้โหหอมพริกเลยอ่ะหอมมาก นะครับโอ้โหราดเลยดูดิเนยมันก็จะซึมไปเรื่อยๆนะเห็นปะ นี่เพื่อนๆเนยมันก็จะซึมไป เราจะไม่มีน้ำเห็นไหมเพื่อนๆมันจะซึมเข้าไปในตัวกุ้งแล้วก็กินคู่กับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดเด็ด by เชฟแต่งเลยครับเพื่อนๆหอมฟินเวอร์มันแบบหอมมากๆลองทำดูครับถ้าไม่เชื่อลองทำดูแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ก็ฝากกด subscribe เชฟครับสำหรับกุ้งอบเนย by เชฟแต่งสหรัฐอเมริกาหอมเวอร์วังอลังการไปก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบาย